ดวงของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับมาดูกันว่าดวงของชาวลัคนาเมษในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ได้5ดาบนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะก็ให้ระวังนะไม่ใช่แค่ช่วงต้นเดือนหรอก ในเดือนนี้แหละนะครับ จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จะปะทะเรื่องคารมกัน มีปัญหาเรื่องที่ค่อยไม่เข้าลงเข้ารอยกันแบบนี้นะครับ ถ้าโดนตำหนิมาก็ไม่ต้องไป โต้แย้งอะไรเขานะครับมันจะเป็นปัญหากันในเรื่องพวกนี้ควรสงบปากสงบคำไว้นะ ส่วนด้านธุรกิจหน้าที่การงานนี่คือใครที่ทำพวกเหล็กอลูมิเนียมหรือกระจกอยู่ นะครับณตอนนี้คือ ยังดีอยู่นะครับธุรกิจเหล่านี้ก็ยังเดินหน้าไปได้เป็นปกติ นะครับใครที่ทำเรื่อง พวกร้านอาหารอยู่ด้วยนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับพวกเสื้อผ้าผู้หญิง แบบนี้นะครับ คนมีคู่ก็จะได้แฟนดีด้วยนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับอาจจะได้คู่ดี แต่ว่า ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะตอนนี้คือก็ต้องระวังมีเกณฑ์น้ำหนักเพิ่ม ตัวนี้นะใครที่คุมน้ำหนักก็ต้องระวังให้ดีนะครับการงาน ก้าวหน้านะครับเติบโตเลยแต่ว่ามันจะช่วงกลางเดือนมานะตัวนี้ ขยับขยายกิจการใครอยากจะขยายกิจการใครอยากจะ เปิดแฟรนไชส์อย่างเงี้ย ก็จะได้ทำนะครับ การงานเติบโตเลยธุรกิจเติบโตนะครับก้าวกระโดด แต่ว่า รายจ่ายมันก็ยังต้องออกยังรั่วอยู่นะครับ6เหรียญหมายถึงว่าเงินที่ได้มาแล้วจ่ายไปเงินจ่ายออกแบบนี้เงินที่ไม่ค่อยเสถียร แต่ว่ามันก็เป็นเงินหมุนเวียนนะครับเพราะว่าคุณต้องเอาเงินไปลงทุนขยายกิจการต่อ มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอนตัวนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ติดขัดอะไรมากนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะ เนี่ยเงินรายจ่ายมันรั่วก็ไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะครับมันเอามาต่อยอดธุรกิจของคุณนะมีงานเดี๋ยวเงินก็มานะชาวลัคนาราศีเมษนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเสี่ยงเป็นซึมเศร้าได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับชาวเมษนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปคิดถึงมันเลยนะครับปล่อยมันผ่านไปคือมันเป็นอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับควรมองอนาคตดีกว่า นะไม่ต้องไปคิดอะไรคิดเยอะ นะครับคืองานการอ่ะ มันก้าวหน้าอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเงินมันมาเดี๋ยวมันก็เนี่ยเงินมันไปเดี๋ยวก็มาไม่ต้องห่วงนะครับเงินไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับ เป็นเงินลงทุนแต่มันจะ มีความเติบโตขึ้นแน่นอนในเรื่องของการเงิน เรื่องนี้นะครับก็ต้องเน้นหน่อยชาวลัคนาเมษ คือจะเป็นภาวะจิตตกในช่วงปลายเดือนนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าคิดมาก อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ